คุณกำลังชมกับTOR KIหิวนะครับผม อร่อย สุดยอดนี่ ดูน่ากินไหม สวัสดีครับวันนี้คุณกำลังชมกับTOR KI TV นะครับผม ก็คุณกำลังชมกับTOR KIหิวนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมากินหมูลวกนะครับนี่ นะครับดู สุดยอดไปเลย เห็นหรือเปล่า นี่เห็นหรือเปล่า ว้าวน่ากินมาก โอเคนะครับผมก็มาเริ่มกินกันเลยครับ นี่คือน้ำจิ้มครับ ดูสุดยอด ดูครับนี่หมูนะครับ อร่อย สุดยอด โอ้ ร้อน ดูครับ นี่ ดูน่ากินไหม อร่อย สุดยอด นี่ครับ คือเส้นมาม่ากับวุ้นเส้นนะครับผมเอาผสมกัน ยอด เยี่ยม ก็สำหรับใครอยากให้ผมทำคลิปกินอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม นี่ครับลูกชิ้น สุดยอด ร้อน นี่หมู เห็นไหมเอ่ย สุดยอด ทั้งเผ็ดแล้วก็ทั้งอร่อยด้วยนะครับ ไปลูกชิ้นกันบ้างนะครับผม ไปก็เพิ่มน้ำจิ้มหน่อยครับน้ำจิ้มหมดแล้ว เผ็ดครับแต่อร่อย <laughs> ดู อูมามิ ใครอยากดูคลิปสั้นสนุกๆก็สามารถไปติดตามช่อง TikTok ผมได้นะครับผม โอเคมากินกันต่อ <laughs> ขายของนิดนึง สุดยอด อร่อย ดูนี่ โอ้ สดชื่น อร่อย ก็หากใครชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมติดตามแฟนเพจTOR,KI TV นะครับผม คลิปของผมจะมาทุกวันอาทิตย์นะครับผม คลิปสั้นสนุกๆ ก็สามารถไปติดตามที่ช่อง TikTok ผมได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย